สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักกับต้นนี้ค่ะอะโลคาเซียค่ะบอนนาญี่ปุ่นนะคะก็สายบอนนะคะ ควรที่จะมีนะคะอันนี้เป็นบอนนาญี่ปุ่นด่างเหลืองนะคะนี่นะคะของเรานะคะ ไอวี่ได้มาเมื่อเดือนพฤษภานะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ หลักร้อยนะคะแต่ณตอนนี้นะคะราคาขึ้นยานไปแล้วทุกคนก็คือราคาก็จะแบบ อย่างต้นเล็กๆนะคะอย่างต้นเล็กๆต้นนี้นะคะก็ อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะคะ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะคะก็ หมื่นต้นๆนะคะทุกคน การเลี้ยงนะคะของไอวี่ก็จะใช้เป็น ดินนะคะเป็นดินเอ่อ เขาเรียกดินอะไรนะเดี๋ยวดินก้ามปู ผสมกับมะพร้าวสับนะคะและวี่จะมีจานรองเขาแบบนี้นะคะ แบบนี้ จานรองเพื่อหล่อน้ำนะคะ บอนนาญี่ปุ่นเขาจะไม่โตมากนะคะเขาจะไซส์แบบตะมุตะมิน่ารักน่ารักอย่างนี้นะ การแยกหน่อของเขานะเขาจะมีไหลออกมานะคะข้างๆสมมุติว่าอันนี้คือหัวบอนนะคะ พอต้นก็จะออกจากตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีไหลออกข้างๆมีหัวหัวนะคะออกข้างๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะออกข้างๆประมาณนี้เลยนะคะ ข้างๆของเขาประมาณนี้นะคะเป็นต้นเป็นต้นออกมาหลังจากที่เขาเป็นต้นแล้วนะคะเราก็จะ แยกนะคะขยายเหมือนต้นนี้นะคะต้นนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้คือต้นแม่นะคะอันนี้คือต้นแม่และอันนี้ก็คือเขาแทงหน่อออกมาใหม่นะคะเราสามารถขยายได้นะคะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะไอวี่ก็มีต้นแม่อยู่คือต้นนี้นะคะหนึ่งต้นแล้วเราขยายได้แล้วนะคะอีกกระถางหนึ่งคือ ต้นนี้นะคะ ก็ตอนนี้คืออันนี้เป็นแม่เนี่ยอันนี้เป็นแม่นะคะและอันนี้เป็นลูกของเขานะคะ และอันนี้ก็เป็นลูกค่ะซึ่งลูกก็ ยังใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ไว้ที่ห้องอบนะคะ การให้ปุ๋ยของไอวี่ก็จะใช้สูตรเสมอนะคะออสโมโคสนะคะปุ๋ยสิบสาม สิบสาม สิบสามนะคะ ปุ๋ยตัวนี้จะทำให้ใบสวยใบแข็งแรงนะคะบอนอะไรใช้ได้ดีนะก็ให้เดือนละครั้งก็พอนะปุ๋ยละลายช้ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่เป็นสูตรเสมอ นะคะ เนี่ยค่ะเทคนิคง่ายๆก็เลี้ยงง่ายๆนะคะโตเร็วๆนะคะตอนนี้นะคะใครไม่มีนะคะควรมีได้แล้วนะคะแบบ มันแบบมันสวยอะสวยแบบตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเวลาน้ำหยดนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะเวลาฝนตกนะคะ โดนใบบอนนะคะ ก็จะแบบ เนี่ยแบบ สวยอะนึกออกมาภาพเวลาแบบ น้ำกิ้งบนใบบอนก็จะแบบสวยงาม อันนี้แบบด่างกระจายนะคะ ด่างเหลืองด่างฮาร์ปประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย โอเค วันนี้ไอวี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มาคุยเรื่องบอนนะคะ บอนนาญี่ปุ่นด่างนะคะของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปด้วยจ้า